ค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เอฟ ซี เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้เช้า วันนี้ตื่นมาก็อากาศร้อนเลยบ้าน เอฟ ซี อากาศร้อนบ้างไหมคะบ้านป้าแมวเริ่มร้อนแต่เช้าแล้วนะคะค่ะใกล้วันหยุดเนาะวันนี้วันหยุดยาว เริ่มเริ่มจะวันหยุดยาวแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะเรามาหันมาปลูกบอนสีมาเปลี่ยนดินมา อ่าแยกหน่อกันนะคะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ เหมาเหมากี่ชุดก็ได้นะคะห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนจ้ะ ค่ะ เบอร์ป้าแมว โทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะ แอดไลน์ได้เลย บางทีป้าแมวไม่ได้รับ เดี๋ยวป้าแมวโทรกลับนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ป้าแมวแจ้งนะคะว่า Facebook ของป้าแมวจะเปลี่ยนเป็น ป้าแมว บอนสีหรือป้าแมวตลาดบอนสีจะลงด้วยที่ ข้างท้ายจะเป็นที่แปดแปดนะคะเนี่ยป้าแมวบอนสีแปดแปด ช่อง YouTube ของป้าแมวก็เป็นป้าแมวตลาดบอนสีแปดแปดนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องอ่าไม่ต้องอ่าบางท่านว่าเอ๊ะใช่ป้าแมวอันเดียวกันหรือเปล่าเนาะอันเดียวกันนะคะอันนึงนะคะป้าแมวคือไปเปลี่ยนเลข แปดแปดลงท้าย ชื่อนะคะเป็นเป็นสิริมงคลกับชื่อตัวเองนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลขแปดแปดสองตัวนะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีแปดแปดให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจกดติดตามบางท่านก็บอกป้าแมวฉันไม่เคยซื้อบอนสีป้าแมวเลยแต่ติดตามป้าแมวตลอดเวลานะ ป้าแมวก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกจังหวัดของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะป้าแมวก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้ป้าแมวตลอดเวลาถึงไม่เอฟบอนสีก็ไม่เป็นไรนะคะกดติดตามหรือโทรมาพูดมาคุยกับป้าแมวบ้างนะคะ ค่ะหรือคอมเมนต์มาบอกป้าแมวก็ได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวก็ตอบกลับนะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่ชุดที่หนึ่งเลยนะคะชุดที่หนึ่งของป้าแมวเนาะชุดที่หนึ่งของป้าแมวนี่มีชายชนนะคะ เป็นชายชนในชายชนในกระถางนี้อยู่ในกระถางห้านิ้ว ห้านิ้วนะคะชายชนในกระถางนี้มีสองต้นค่ะตามด้วยมณีล้อมเพชรนะคะมีสะกิดด่างมานะคะนี่นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็มาต้นนี้นะคะ ต้นนี้เพชรสุวรรณโชคนะคะเพชรสุวรรณโชคนะคะ เอฟ ซี นะได้สองใบอยู่ในชุดนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี บอกชุดที่หนึ่งเลยนะคะชุดที่หนึ่งคือชุดชายชนจ้ะ อ่าถ้าดูไม่ทันก็ดูใหม่แล้วก็จดชื่อไว้นะก็ได้นะคะชุดชายชนนะคะสองร้อยห้าสิบบาทได้ไปสามกระถางค่ะ นะคะต่อมาเป็นชุดที่สองค่ะชุดที่สองก็เป็นธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วเนี่ยในกระถางมีสองต้นนะคะธาตุบางแก้วเนี่ยเป็นไม้ผ่าหัวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นในกระถางมีสองต้นค่ะธาตุบางแก้วตามด้วยมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นสุดสายชนนะคะมีกระถางเดียวค่ะสุดสายชนค่ะมีกระถางเดียวนะคะมีชุดเดียว ให้ไปอยู่ในชุด อ่าธาตุบางแก้วเลยนะคะอยู่ชุดที่สองค่ะชุดที่สองนะคะ เอฟ ซี สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่สามค่ะ ชุดที่สามเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันนี่นะคะ ออกด่างออกด่างขาวมาแบบนี้นะคะ สวยมากนะคะ องค์หญิงทอฝันด่างขาวนี่หายากนะคะ องค์หญิงทอฝันในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นนะคะ องค์หญิงทอฝันแล้วก็มีมีเงาะถอดรูปเงาะถอดรูปตอนนี้เป็นยังเป็นเด็กอยู่เนาะนี่นะคะเงาะถอดรูปได้ไปสองต้นนะคะเงาะถอดรูปจ้ะเวลาโตมาเขาจะเป็นใบแดงสวยมากนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูต้นแม่นะคะเงาะถอดรูปแล้วมาต้นนี้ตามด้วยพญามนค่ะ พญามนเขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี พญามนนะคะอ่ะ ชุดนี้คือชุดที่สามค่ะ หรือ เอฟ ซี บอกว่าชุดที่มีองค์หญิงทอฝันมีพญามนมีเงาะถอดรูปอันนี้ป้าแมวก็รู้แล้วนะคะ ว่าอยู่ในชุดที่สามนะคะ ชุดนี้ก็สองร้อยห้าสิบเท่ากันจ้ะ ค่ะแล้วมาชุดที่สี่ชุดหนึ่งค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ ชุดที่สี่นะองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ แล้วก็ได้ลูกไม้ไปแบบนี้ใบแข็งๆแบบนี้เลยนะคะนี่เป็นลูกไม้นะคะ สวยมากค่ะ ลูกไม้เนาะสวยสวยจริงๆค่ะ ลูกไม้ไปหนึ่งต้น ลูกไม้ต้นนี้ เหมือนไอ้ ไอ้ชื่ออะไรนะมันคล้ายนะคะสวยมากต้นนี้นะ ค่ะอันนี้ก็ได้ เพชรสุวรรณโชคไปอีกนะคะเพชรสุวรรณโชคนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ไปอีกหนึ่งต้นนะคะอยู่ในชุดองค์หญิงทอฝันนะคะชุดที่สี่จ้ะ ค่ะแล้วมาชุดที่ห้า ชุดที่ห้านี่นะคะมัคควานนะคะได้มัคควานไปหนึ่งต้น มณีล้อมเพชรในกระถางนี้มีสองต้นนะคะพญามนอีกหนึ่งต้นค่ะ อันนี้ ลูกไม้ทรงใบพัดนะคะได้ไปสองต้นเลยนะคะลูกไม้ทรงใบพัดนะสวยมากนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ อยู่ในชุดมัคควานนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ ชุดที่หกค่ะชุดที่หกนี่ ขุนศรีวิชัยค่ะ เอฟ ซี ขุนศรีวิชัยในกระถางนี้ กี่ต้นเนี่ย ได้ไปสามต้นเลยนะคะได้ไปสามต้นเลยเนาะขุนศรีวิชัยนะคะได้ไปสามต้นนะคะค่ะวันนี้ป้าแมวจัดโปรให้สวยๆนะคะแล้วก็มีลูกไม้ใบยาวนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ใบยาวเดี๋ยวป้าแมวจะพาไปดูนะคะเขาสวยมากนะคะเวลาเขาโตมานะนี่นะคะลูกไม้ได้ได้ต้นนะคะลูกไม้ต้นนี้จะเป็นทรงใบ จีบๆแบบนี้นะคะนี่นะจะทรงใบจีบๆแบบนี้ค่ะนี่คือ เอฟ ซี บอกชุดขุนศรีวิชัยป้าแมวก็รู้แล้วนะคะมีชุดเดียวจ้ะ ค่ะต่อมาเป็นชุดที่เจ็ดค่ะชุดที่เจ็ดในกระถางนี้มีรัตนสินรัตนสินป้ายเขียวแต่ว่าเขาเคยด่างขาวมานะคะต้นนี้นะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะมีรัตนสินมีพญามนนะคะอยู่ในกระถางนี้มีสองต้นจ้ะ แล้วมาด้านนี้นะคะชุดนี้ได้นพเก้านพเก้าด่างสวยๆแบบนี้นะคะได้ไปนพเก้าในกระถางนี้สองต้นนะคะ เอฟ ซี ด่างด่างขาวด่างเหลืองด่างชมพูครบหน้านะคะครบหน้าเลยนะกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะนี่นะได้ไปสองต้นค่ะ แล้วก็ได้ลูกไม้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี ลูกไม้นี้สวยมากนะคะเขาไม่เขียวแบบนี้นะโตไปเขาจะสวยกว่านี้นะคะค่ะ เอฟ ซี บอกป้าแมวก็ได้นะคะชุดนพเก้านะคะนพเก้านี่สวยมากนะคะได้ไปสองต้นนะคะด่างด่างทั้งสองต้นเลยนะคะ เอฟ ซี ด่างด่างทั้งสองต้นเลยค่ะนพเก้านะแล้วก็ยังได้พญามนแล้วก็รัตนสินนะคะ ไปอีกหนึ่งต้นจ้ะ ค่ะต่อมาชุดที่แปดค่ะชุดที่แปดมีพญาพันวังนะคะ เอฟ ซี พญาพันวังเป็นฟอร์มกอเลยนะคะ แล้วก็มากระถางนี้มีเกาะเกร็ด แล้วก็ลูกไม้ด่างนะคะก็ได้ลูกไม้แดงๆอย่างนี้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะลูกไม้แดงเนี่ยต้นนี้สวยมากนะคะป้าแมวมีต้นแม่ให้ดูนะนี่ป้าแมวแยกหน่อมานะคะอันนี้เขาเป็นแล้วนะคะนี่นะ ค่ะอยู่ในบอกชุดพญาวะพญาพันวังนะคะ หรือชุดที่แปดก็ได้นะคะป้าแมวรู้นะคะชุดที่แปดคือเป็นชุดของพญาพันวังค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะได้ไปสามกระถางนะคะกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี นี่ก็เป็นฟอร์มกอเลยนะคะพญาพันวังจ้ะ ชุดที่เก้ายิ่งสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ได้ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างอันนี้น่าอันนี้น่าจะเหมือนเหมือนไก่สยามนะคะเหมือนไก่สยามเลยเนาะ นี่นะคะลูกไม้ด่างเป็นลูกไม้ด่างนะคะ เอฟ ซี นี่เป็นลูกไม้ด่างนะคะ หน้าเขาจะเหมือนไก่สยามเลยไก่สยามเขาจะออกด่างแบบนี้นะคะลองไปค้นหาดูนะคะ เอฟ ซี หรือจะเป็นลูกหรือจะเป็นไก่สยามก็ได้นะคะ พอป้าแมวได้มาในนามลูกไม้นะนี่นะคะ น่าจะเป็นไก่สยามเขาจะสวยมากนะคะเนี่ยนะ เอฟ ซี ลองไปดูนะคะว่ามันมันมันคล้ายกันนะนี่คล้ายคล้ายไก่สยามแล้วก็ได้มามีขุนไก่ไปอีกหนึ่งต้นค่ะ แล้วต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้เขา เขาสวยมากค่ะ เอฟ ซี เนี่ยทรงใบเขาจะริมใบเขาจะออกเป็นม่วงๆนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวต้นนี้ต้นนี้น่าจะเป็นทองระยะค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะทองระยะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ เอฟ ซี เห็นลูกไม้อย่างเงี้ย เขาจะออกแดงนะคะพื้นพื้นเขาจะแดง สวยมากนะคะเป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตนะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้ของสยามนฤมิตแม่พันธุ์คือสยามนฤมิตนะคะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ เขาจะออกแดงสวยมากค่ะตอนนี้นะคะ อยู่ในชุดนี้นะคะอยู่ในชุดลูกไม้กับขุนไกรนะคะ อยู่ในชุดที่เก้าค่ะ ค่ะต่อมาชุดที่สิบค่ะ เอฟ ซี ชุดที่สิบมีมณีล้อมเพชรนะคะลูกไม้ด่างแบบนี้เลยนะคะด่างสวยๆค่ะ นี่ก็ลูกไม้นะคะนี่ลูกไม้สวยค่ะแล้วก็ได้ไปอันนี้ได้ไปศิลาหุ้มทองหน้าเข้มนะคะ ในกระถางมีสองต้นนะคะนี่หน้ามันมันลุ้นลุ้นใบต่อไปนี่หลอดใหม่เขานะคะนี่หลอดใหม่ค่ะน่าจะด่างด้วย นี่นะคะลุ้นลุ้นหลอดตลอดเลยค่ะนะคะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าเข้มค่ะ นี่ก็เพชรสุวรรณโชคนะคะอยู่ในกระถางนี้มันมีสองต้นป้าแมวก็ เลย ขายให้ไป เอฟ ซี แบ่งปันให้ เอฟ ซี ไปนะคะนี่นะคะ อยู่ในชุดที่สิบนะจ๊ะ ค่ะ ต่อมาเป็นชุดนี้ชุดที่สิบสองชุดสุดท้ายค่ะ เป็นชุดม้าสีหมอกนะคะ เอฟ ซี ม้าสีหมอกมีลูกขึ้นเต็มแล้วนะคะ ม้าสีหมอก แล้วก็ตามด้วย เอานี่ก่อน เงาะถอดรูปนะคะ เงาะถอดรูป อีกหนึ่งกระถาง เท้าลำไพแดงเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี บอกชุดม้าสีหมอกก็ได้นะคะป้าแมวจำได้เลยนะคะ หรือชุดที่สิบสองนะคะ ค่ะเรามาชุดนี้ไอ้ไซส์นี้นะคะ เป็นนี่เป็นกระถางเดี่ยวนะคะ เป็นกระถางเดี่ยวนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ เป็นสบายนางฟ้าค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ มีลูกขึ้นมาแล้วนะคะสามต้นแล้วนะ ลูกได้ได้ได้สองต้นแล้วนะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ทั้งสองกระถางเลยนะคะ มีให้สองกระถางนะคะ มีลูกขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สบายนางฟ้านะคะนี่สวยมากนะคะ มีให้สองมีให้เลือกสองกระถางค่ะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สบายนางฟ้านะจ๊ะ มีลูกแล้วนะคะ มีลูกแล้ว มีน้องน้อยๆมาแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ยิ่งสวยนะคะ สบายนางฟ้าค่ะ กระถางละสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ ต่อมาเป็นนางรากสดเทวีนะคะ กระถางนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้คือต้นต้นแม่นะคะ ได้ลูกไปสองต้นแล้วนะคะ ได้ลูกไปสองต้นแล้วเนาะ นี่นะคะ ได้ลูกไปสองต้น อันนี้ใบมันไม่สวยป้าแมวก็เด็ดทิ้งตัดทิ้งไปเลยค่ะนี่นะคะ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่าใบเขาจะเริ่มยุบนะคะ เพราะว่าไม้มันมีหัวแล้วเขาให้น้องมาแล้วป้ายทั้งสองต้นเลยนะคะ ต้นนี้ก็ขออยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ ทั้งหมดในนี้ได้ไปสามต้นนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นนะคะสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะค่ะ มาต้นนี้นะคะ วังทองค่ะ วังทอง วังทองไซส์แม่พันธุ์นะคะ นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วหมดเลยสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ วังทองนะคะ เอฟ ซี วังทองสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นลูกไม้ของป้าแมวนะคะ เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เนาะ สวยมากนะคะ เอฟ ซี สวยสวยมากเลยเนาะ ลูกไม้นะคะ ค่ะ ดูต้นนี้นะคะ เป็น เป็น เป็นสองต้นนะคะ มีสองต้นนี่นะคะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเกิดมาจากต้นนี้หรือเปล่านะ นี่นะ เขาออกมาด่างขาวแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ด่างขาวแบบนี้นะคะ ต้นแม่เขาจะด่างลักษณะนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ ในกระถางนี้อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะ เอฟ ซี เอาไป เอาไปเปลี่ยนไปทำจำนวนได้เลยนะคะ นี่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ กระถางนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ด่างแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วมาต้นนี้ค่ะ ยกเป็นฟอร์มไปเลยนะคะ นี่ เอฟ ซี ดูสิคะ ทรงใบเขาสวยมากนะคะ นี่เขาหุบตรงกลางก็จะเหมือนเหมือนตาก็จะเป็นตาแดงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เขาได้ลูกเต็มเลยค่ะ นี่คือลูกเขานะจ๊ะ นี่นี่คือลูกเขานะคะ ต้นนี้นะ คือลูกเขานะคะ นี่จ้ะ อันนี้คือเอาไปตั้งชื่อได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีลูกแบบนี้แล้วนี่นะคะ ลูกเขาจะเป็นหุบเหมือนกันจ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นตาแดงด่างนะคะ ด่างนะ สวยค่ะ สวย นี่นะคะ ดูใบใบใบแก่เขา สวยมากค่ะ ค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากัน กระถางที่สองนะคะ ค่ะต่อมากระถางที่สามจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ออกด่างชมพูนะคะ มีน้องมาแล้วนะคะ มีน้องมาแล้วนี่นะคะ เต็มกอเลย ด่างชมพูนะคะ ให้ไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ เป็นขายขายให้ยกฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ลูกไม้นะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามจ้ะ อันนี้เป็นกระถางที่สี่ค่ะ กระถางที่สี่จะออกทรงใบแบบนี้นะคะ ด่างแบบนี้จ้ะ นี่นะคะ ก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ กระถางที่สี่จ้ะ ต่อมาเป็นกระถางที่ห้า กระถางที่ห้า หน้าตาเหมือนมิกกี้เมาส์เลย นี่นะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็น เป็นแม่พันธุ์หมดแล้วนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์หมดแล้วนะคะ ได้ลูกออกมาด้วยนะคะ ด่าง ด่างสวยแบบนี้นะคะ ด่างสวยๆเลยจ้ะ หลอดใหม่มาดูสินี่ ด่างสวยมากค่ะ นี่นะคะ ใบเก่าเขาเนี่ย นี่ใบล่างๆล่าสุดเลยนะ ด่าง ด่างสวยค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ เอฟ ซี เป็นทรงฟอร์มพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางแปดกระถางสิบได้เลยนะ นี่เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วจ้ะค่ะ ต่อมาเป็นกระถางที่หกนะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่กว่ามือป้าแมวแล้วนะคะ นี่นะคะ ออกด่างมีปลายใบด่างนะคะ นี่ด่างแบบนี้นะคะ หลอดใหม่มานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างนะคะ ดูหลอดใหม่นะคะ ด่างสวย ได้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่ง สองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ กระถางที่หกค่ะ ต่อมากระถางที่เจ็ดค่ะ กระถางที่เจ็ดจะได้แบบนี้ไปเลยนะคะ นี่ อันนี้ นี่เป็นเศรษฐีพันล้านนะ นี่นะคะ เศรษฐีพันล้านไปอีกหนึ่งต้น เอ๊ะ ไม่ใช่เศรษฐีพันล้านดิ ลืมชื่อเลยต้นนี้ อ่ะ ป้าแมวลืมชื่อนะคะ ต้นนี้นะคะ ไม่ใช่เศรษฐีพันล้านนะคะ ต้นนี้นะ ลืมชื่อเลย แล้วก็ได้ไปกับลูกไม้ด่างนะคะ เอฟ ซี นี่ ลูกไม้ด่าง หลอดใหม่มาด่างแบบนี้เลยนะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่กว่ามือป้าแมวแล้วจ้ะ นี่นะคะ สองต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สองต้นนี้ขออยู่ที่สามร้อยบาทจ้ะ แล้วมากระถางนี้กระถางสุดท้ายจ้ะ ถังนี้ก็ได้ไปสองต้นเหมือนกันนะคะ หน้าเข้มๆหน้าดุๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ ค่ะป้าแมวก็จัดเปลี่ยน ต้นไม้ใหม่นะคะ เอฟ ซี เปลี่ยนดินเปลี่ยน ปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้เขาใหม่นะคะเปลี่ยนดินยิ่งเปลี่ยนดินยิ่งงดงามนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ชื่อว่า เจ้าฟ้ากุ้งนะคะนี่นะคะต้นนี้นะมีใบเดียวนะคะ เจ้าฟ้ากุ้งค่ะนี่นะคะสวยมากนะคะอันนี้เป็นนางพิ้วนะคะ เอฟ ซี นางพิ้วนะคะนี่นะคะนางพิ้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นางพิ้ว แล้วส่วนเท้าพันตาเขาจะคล้ายๆกันมากนะคะนี่อันนี้เป็นเท้าพันตานะคะจะไม่ใช่นางพิ้วนะคะเขาจะมีตาห่างๆกันส่วนนางพิ้วเขาจะห่อห่อใบบิดนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะป้าแมวก็เอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ เอฟ ซี เอาออกมาไว้นอกตู้เลยนะคะ นะคะเป็นเป็นไซส์อันนี้ป้าแมวก็จะแคะหน่อออกไปขายให้ เอฟ ซี นะคะแบ่งหน่อไปให้นะคะ นะคะ เอฟ ซี ลูกไม้ต้องเลี้ยงใจเย็นๆค่ะ เทแรกๆเอาไปอ่ะมันเล็กมากไป เอฟ ซี ก็อบอบไว้ก่อนนะคะอบเนี่ยนะพอก้านเขาใหญ่แข็งแรงแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ก็เอาออกมาเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะหรืออยู่ในแดดลำไรหรือว่าจะเป็น แดดร้อยเราก็ดูก่อนว่าเขารับสภาพได้ไหมถ้าต้นไหนมันด่างมากมันก็ จะอยู่ในแดดแดดร้อยจะไม่ค่อยได้นะคะนี่อันนี้ป้าแมวก็เอาไว้แดดลำไรก่อนนะคะ เอฟ ซี เนี่ยเขาจะสวยแตกต่างกันไปค่ะลูกไม้นะคะสีสัน ใบเขาจะไม่เหมือนกันจ้ะจะเล่น สีเล่นสันออกไปกันเลยนะคะนี่อันนี้ ดูสิคะเนี่ยออกด่าง แบบนี้เลยนะคะ สวยทุกต้นค่ะ นี่นะคะไม้สวยสวยค่ะ เนี่ยจ้ะเป็นลูกไม้นะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้ค่ะเนี่ย ที่ป้าเขียวขายเคยขายไปลูกไม้ไก่ลูกไม้ไก่นะคะเนี่ยแรกๆออกเขาจะกัดสีแบบเขียวเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนค้ำๆสีชมพูจะเป็นเหมือนค้ำๆนะคะเนี่ยตอนเราโตมา สวยมากค่ะอันนี้นะคะมีตอนนี้ป้าแมวก็ตัดใบเขาทิ้งไปให้มันเหลืออยู่ใบเดียว เขาจะได้ลงหัว ให้ให้ให้เราแล้วเราก็จะได้ผ่าหัวมาทำจำนวนได้นะคะ เอฟ ซี นะคะก็เป็นไม้บ้านป้าแมวนะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ถ้าชอบ ไม้แบบไหนก็โทรหาป้าแมวได้นะคะ อันนี้ต้นนี้เป็นอัมพรนะคะ เอฟ ซี อัมพรเวลาโตมาเขาจะกัดสีแบบนี้เลยนะคะอัมพรจ้ะ นี่นะคะเป็นอัมพรค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นหนุมาน หักด่านค่ะใบเขาจะออกขาวแบบนี้ออกขาวอมชมพูนิดๆแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนี่ก็หนุมานจองถนนค่ะ อันนี้ก็เป็นหนุมานเดี๋ยวชื่อไปไหนเนี่ย จะใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขัดสมาธินะคะตัวนี้ขัดสมาธิจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นชาละวันนะคะ ต้นนี้เป็นชาละวันค่ะ อันนี้เป็นไก่ทองธรรมดาจะคล้ายๆประชาเลยนะคะ ไก่ทองเนี่ยต้นนี้นะจะคล้ายๆประชานะคะ แต่ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นขุนศรีโคชคงค่ะ เอฟ ซี ขุนศรีโคชคงเนี่ยกว่าจะกัดสีนานมากนะคะ ขุนศรีโคชคงค่ะต้นนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลยักษ์ นะคะป้าแมวก็จะเรียงไว้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้วันวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ค่ะมาเลี้ยงบอนสีกันนะคะ ให้ความสุข ถึงแม้จะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ค่ะ อยู่กับบอนสีค่ะป้าแมวก็ชอบอยู่แบบนี้อยู่ชอบอยู่เงียบๆเปลี่ยนกระถางทำแบบนู้นนี่แยกดินบ้างอะไรบ้างนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากจะขายบอนสีถ้าขายไม่ได้ก็โทรหาป้าแมวนะคะป้าแมวก็ยินดีเป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งช่วย เอฟ ซี นะคะ จะได้มีการค้าขายจะได้ไม่เครียดจะได้ เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนาะตอนนี้เนาะช่วยช่วยกันไปนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็ช่วยเท่าที่ป้าแมวช่วยได้นะคะจะจะมี เอฟ ซี ไป เอฟ หรือไม่เราก็ต้องเสี่ยงต้องลองดูดุลพินิจการขายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่า อ่าท่านจะตกลงกับ เอฟ ซี ว่ายังไง เพราะว่าป้าแมวไม่สามารถไปถ่ายต้นไม้ให้นะคะ บางท่านก็จะสงสัยบางท่านเขาก็โทรไป เอฟ ซี ก็ที่ฝากป้าแมวมาก็รับสาย เอฟ ซี ด้วยนะคะ บางท่านก็สนใจอยากซื้ออยากช่วยซื้อแบบนี้นะคะค่ะป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ สวัสดีจ้า